มันชื่ออะไรนี่ไงลูกอ่านตรงนี้ งูสามเหลี่ยม
อืม
เอ้าทำไมไม่มีมันอ่ะ
<laughs>
รอบนะคะด้านในจะมี สิบเอ็ด จุดจอดนะและสามารถลงชมสัตว์ตามจุดจอดได้ไม่จำกัดเวลาค่ะทุกๆห้าถึงสิบนาทีจะมีรถพ่วงขบวนถัดไปวนรับนักท่องเที่ยวนะคะสามารถ
มาแล้วมาแล้ว
ถึงไหมลูก
อืม กินผักบุ้ง เอาเลยผักบุ้ง งูใหญ่ดิ งูเหลือมใหญ่ มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปเดี๋ยวเห็นอยู่เลย มาเลย กำลังหิวบ่นี่ <laughs> มันกินหยังน่ะ หลาม
อะไรนั่นน่ะ มันคืออะไร
โอ้ยมันเห็นหุงบ่จ๊ะ
นี่กับพี่ฝนก็มีน่ะเห็นไหมมันกินแล้วน่ะน่ะ
โอ้ยำปวดๆเลย ขาดขาดปวดเนาะ
เข้าไปได้ไหม นั่งลงก็ได้ว่าถึงไหมหนูก็นั่งลงแล้วก็ย่อน
ก่อนต่อ
ย่อนลงไปตรงนี้ก็ได้ เขาตอบไม่ถูก
เห็นหุงอยู่
ได้ไหม นั่งลงก็ได้ว่าถึงไหมหนูก็นั่งลงแล้วก็ย่อน
ก่อนต่อ
ย่อนลงไปตรงนี้ก็ได้ เขาตอบไม่ถูก
เห็นหุงอยู่ โต๊ะด้วย เห็นในหนังเลย
มันหอมแห้งจังจิ้งเหลนตัวนั้น
จิ้งเหลน บอกเลยอันนี้คือตัวน้อยแต่นี่
น่าจะรอยสักห้าปีน่าจะพอใช้
เราก็ได้เขียวเนี่ยตัวน้อยมันนอนลูกมัน
เอามาเลี้ยง
มันก็ลูกมัน อืม
โอ้สีสวยอ้อเอ๊ะ
นี่นะ
รอบนะคะด้านในจะมี สิบเอ็ด จุดจอดนะและสามารถลงชมสัตว์ตามจุดจอดได้ไม่จำกัดเวลาค่ะทุกๆห้าถึงสิบนาทีจะมีรถพ่วงขบวนถัดไปวนรับนักท่องเที่ยวนะคะสามารถพื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะดินแดนแห่งสัตว์ป่าสามทุ่งหญ้าแอฟริกานะคะสวนสัตว์นครราชสีมาก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ไปไหน
ตอนนี้กำลังหลอกขาบอนาคอนดา สีเขียว ใช่ข้างในตัวใหญ่
รอบนะคะด้านในจะมี สิบเอ็ด จุดจอดนะและสามารถลงชมสัตว์ตามจุดจอดได้ไม่จำกัดเวลาค่ะทุกๆห้าถึงสิบนาทีจะมีรถพ่วงขบวนถัดไปวนรับนักท่องเที่ยวนะคะสามารถ
กินผักคุณ เรากินผักครับ อืม
โอ้สีสวยอ้อเอ๊ะไป
นี่นะ งูเหลือมงูเหลือมใหญ่ พี่น้องงูเหลือมใหญ่
แล้วเร็วแล้วมันลง เอาอย่างให้มันกินวะเนี่ย
ได้ค่ะ มีสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวมากกว่า สองร้อย ชนิดนะคะ ระยะทางการชมสัตว์ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ สำหรับบัตรดูพ่วงหนึ่งใบใช้ได้
มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปยังเห็นอยู่เลย มาเลย บอกกันเลยอันนี้คือตัวน้อยแต่นี่
น่าจะรออีกสักห้าปีน่าจะพอใช้
เราก็ได้เขียวเนี่ยตัวน้อยมันนอนลูกมัน
เอามาเลี้ยง
มันก็ลูกมัน
บัตรใช้ตั๋วไปเดินขึ้นรถขบวนถัดไปได้เลยค่ะ
อืม
พี่ พี่ภูแคนเห็นไหมนี่ภูแคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมลูกนะ
งูหลามยักษ์ อืมเดี๋ยวพาเราไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็เขาโคนแล้ว ตอนนี้กำลังหลอกขาบอนาคอนดา สีเขียว ตอนนี้กำลังหลอกขาบอนาคอนดา สีเขียว
นั่งลงก็ได้ว่าถึงไหมหนูก็นั่งลงแล้วก็ย่อน
ก่อนต่อ
ย่อนลงไปตรงนี้ก็ได้ เขาตอบไม่ถูก
นี่หงอยู่มาแล้วมาแล้ว
ถึงไหมลูก
อืม กินผักบุ้ง เอาอย่างผักบุ้ง
โอ้สีสวยอ้อเอ๊ะไป
นี่นะ นี่งูใหญ่ดิ งูเหลือมใหญ่
ไปไหน
เฮ้ย
กี่ปีแล้วพอใช้งาน
งูเหลือมงูเหลือมใหญ่ พี่น้องงูเหลือมใหญ่
แล้วเร็วแล้วมันลง เอาอย่างให้มันกินวะเนี่ย
อืม กินบ่ ไม่กินเนาะ
มันชื่ออะไรนี่ไงลูกอ่านตรงนี้งูสามเหลี่ยม เอ้าทำไมไม่มีมันอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปยังเห็นอยู่เลย มาเลย งูหลาม
อะไรนั่นน่ะ มันคืออะไร
มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปยังเห็นอยู่เลย มาเลย
ไร่ค่ะ มีสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวมากกว่า สองร้อย ชนิดนะคะ ระยะทางการชมสัตว์ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะสำหรับบัตรดูพ่วงหนึ่งใบใช้ได้
มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปยังเห็นอยู่เลย มาเลย เฮ้ย
กี่ปีแล้วพอใช้งาน
ตอนนี้กำลังหลอกข่าวอนาคอนดา สีเขียว งูใหญ่ดิ งูเหลือมใหญ่
พี่เตาพี่เตา
<laughs>
นี่นี่ อ่ะตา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  เย็นเย็นนะหนู
บอส้นบอส้น โตด้วย กินผักคุณ เรากินผักครับ กินผักคุณ เรากินผักครับ โอ้ยไม่เห็นหุงกูจ้ะ
นี่กับพี่ฝนก็มีน่ะเห็นไหมมันกินแล้ว น่ะ
โอ้ยำปวดๆเลย ขาดขาดปวดเนาะ
ไปไหน
จะบัตรใช้ตั๋วไปเดินขึ้นรถขบวนถัดไปได้เลยค่ะ
พี่ พี่ผู้แคนเห็นไหมนี่ผู้แคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมลูกนะ
งูหลามยักษ์
ไปไหน
พื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะดินแดนแห่งสัตว์ป่าสามทุ่งหญ้าแอฟริกานะคะสวนสัตว์นครราชสีมาก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จะบัตรใช้ตั๋วไปเดินขึ้นรถขบวนถัดไปได้เลยค่ะ
พี่ พี่ผู้แคนเห็นไหมนี่ผู้แคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมลูกนะ
งูหลามยักษ์ สาม
ระวังมันกัดมือนะ
เก้าตัว
นี่นี่อยู่กับพี่ฝนนี่
สิบ สิบเอ็ด
เอาไหมน้องที่น่ะ
สิบเอ็ดตัว
เอา
พื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะดินแดนแห่งสัตว์ป่าสามทุ่งหญ้าแอฟริกานะคะสวนสัตว์นครราชสีมาก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
กำลังหิววัวนี่ <laughs> มันกินยังนะ เอายังมันกิน สองตัวอยู่นี่ สองตัว มาแล้วมาแล้วเอาให้เอาให้ ไปยังเห็นอยู่เลย มาเลย บอกกันเลยอันนี้คือตัวน้อยแต่เนี่ย
น่าจะรออีกสักห้าปีน่าจะพอใช้
เราก็ได้เขียวเนี่ยตัวน้อยมันนอนลูกมัน
เอามาเลี้ยง
มันคนลูกมัน กับ กับ สวนสัตว์ กำลังหิวครับ
เต่าพี่เต่า
<laughs>